เทศบาลเมืองชุมเห็ด ปัญหาขยะที่ไม่มีหมด ปัญหาขยะที่เกิดขึ้นในชุมชนทุกระดับ ตั้งแต่ระดับชุมชน ระดับตำบล ระดับอำเภอ ระดับจังหวัด จนถึงระดับประเทศ นับวันยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น เทศบาลเมืองชุมเห็ดมีพื้นที่ประมาณ สี่สิบหก ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วย ยี่สิบสอง ชุมชน มีประชากรประมาณ สองหมื่น คน จากการขยายตัวของชุมชนเมือง ตลอดจนพฤติกรรมการอุปโภคของคนเราที่เปลี่ยนไป โดยเฉพาะการทิ้งขยะโดยขาดจิตสำนึก ไม่มีการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง ส่งผลกระทบโดยตรงต่อสิ่งแวดล้อม โดยปริมาณขยะในเขตเทศบาลเมืองชุมเห็ดมีปริมาณเฉลี่ย สิบ ตันต่อวัน ส่วนใหญ่จะเป็นขยะอินทรีย์และขยะรีไซเคิล ดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องส่งเสริมให้ทุกภาคส่วน โดยเฉพาะชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ เทศบาลเมืองชุมเห็ดจึงได้มีการจัดตั้งธนาคารขยะ ซึ่งอยู่ในรูปแบบกองทุนธนาคารขยะ โดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากนโยบายการลดปริมาณขยะโดยการคัดแยกขยะของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น
จุดเริ่มต้นของโครงการธนาคารขยะรีไซเคิลของเทศบาลเมืองชุมเห็ดนั้น ก็มาจากนโยบายกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ อยากที่จะให้แก้ปัญหาเรื่องขยะที่เพิ่มขึ้นมากขึ้นในชุมชนของเรา ด้วยการลดภาระค่าใช้จ่ายในการนำขยะไปจำกัดนะครับ ซึ่งได้เริ่มจัดตั้งมานะครับ ก็เป็นระยะเวลากว่า สิบเอ็ด ปีของเทศบาลเมืองชุมเห็ดของเรานะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับเรามีสมาชิกที่ทำในเรื่องของการดูแลคัดแยกขยะนะครับจำนวน สามร้อยสามสิบเอ็ด คนนะครับ มีเงินทุนหมุนเวียนนะครับจำนวนมากกว่า หนึ่งแสน บาทต่อปีนะครับ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ธนาคารขยะนะครับมีการคัดแยกขยะและนำขยะไปขายต่อทำให้มีรายได้มากกว่า แปดหมื่น บาทนะครับต่อเดือนนะครับ สามารถลดปริมาณขยะที่นำไปจำกัดได้กว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลกรัมนะครับ รวมปริมาณขยะที่เราคัดแยกนะครับ ซึ่งการมีธนาคารขยะจนถึงปัจจุบันนี้ในการดูแลคัดแยกขยะเพื่อลดขยะ ได้กว่า สามร้อยสิบเอ็ด ตันนะครับ คิดเป็นเงินประมาณ รายได้นะครับที่นำเข้าสู่ธนาคารขยะนี้กว่าปีละสองล้านบาทนะครับซึ่งรูปแบบของธนาคารขยะของเรานั้นจะบริหารจัดการโดยคณะกรรมการกองทุนนะครับซึ่งมาจากชุมชนครับโดยมีเทศบาลเป็นผู้ช่วยในการส่งเสริมสนับสนุนทั้งภานะและบุคลากรในการดำเนินการคัดแยกครับและองค์ความรู้ให้แก่พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสในการที่จะมีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะปัจจุบันนะครับเราออกมารับขยะรีไซเคิลจำนวนทั้งสิ้น สิบเก้า หมู่บ้านนะครับตลอดทุกวันนะครับตลอดทุกเดือนนะครับเพื่อที่จะนำเข้าสู่ธนาคารขยะเพื่อคัดแยกก่อนนำไปจำหน่ายต่อนะครับนี่ก็คือธนาคารขยะของเทศบาลเมืองชุมเห็ดที่เราดำเนินการมามากกว่า สิบเอ็ด ปีแล้วครับ สำหรับกองทุนธนาคารขยะเทศบาลเมืองชุมเห็ดของเรานั้นเราได้มีการก่อตั้งกองทุนขยะของเราขึ้นมาด้วยนะครับได้ต่อยอดในการดูแลพี่น้องประชาชนโดยจัดตั้งเป็นกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์ให้แก่สมาชิกของธนาคารขยะทุกท่านที่เสียชีวิตนะครับจะได้รับการดูแลค่าทำศพนะครับรายละ หนึ่งหมื่น บาทโดยการหักศพละ สามสิบ บาทนะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ได้ดูแลพี่น้องของตำบลชุมเห็ดที่ได้เสียชีวิตไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ศพครับ คิดเป็นเงินมากกว่า หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทครับซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้กองทุนได้ดูแลพี่น้องประชาชนไปแล้วกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาทซึ่งเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายแก่พี่น้องประชาชนในชุมชนและสมาชิกที่เสียชีวิตด้วยครับ
กระทรวงมหาดไทยได้ประกาศความสำเร็จในเรื่องของการจัดการขยะรีไซเคิล ได้ทำครอบคลุมทั้งประเทศแล้วนะครับและก็ได้รับความ ชื่นชมจาก องค์การสหประชาชาติซึ่งก็มีผลต่อการลดภาวะโลกร้อน แล้วก็สามารถ นำการลดขยะรีไซเคิล ไปคำนวณปริมาณคาร์บอนเครดิต และที่สำคัญสามารถ ที่จะขายเป็นรายได้ ลงสู่ชุมชนนะครับเป็นการเพิ่มรายได้ลงสู่ท้องถิ่นอีกทางหนึ่ง ซึ่งในส่วนของเทศบาลเมืองชุมเห็ด ซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่มีชุมชนหนาแน่นมีปริมาณขยะที่มาก ทางเทศบาลเมืองชุมเห็ดได้มีการดำเนินการธนาคารขยะรีไซเคิลต้นแบบ ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดียิ่งครับ
ซึ่งในปัจจุบันนี้ธนาคารขยะเทศบาลเมืองชุมเห็ดของเรานั้นได้ดำเนินการมานั้นทำให้เทศบาลเมืองชุมเห็ดนั้นมีขยะลดน้อยลงนะครับและช่วยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการทิ้งขยะของพี่น้องประชาชนในชุมชนหมู่บ้านของเรานะครับสร้างจิตสำนึกที่ดีในการกำจัดขยะนะครับและสิ่งแวดล้อมให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันนะครับมีการคัดแยกแบบครบวงจรโดยเน้นชุมชนในการมีส่วนร่วมในทุกกระบวนการและสามารถบริหารอย่างเต็มความภาคภูมิครับนี่คือประสิทธิภาพของธนาคารขยะรีไซเคิลของเทศบาลเมืองชุมเห็ดที่เราดำเนินการให้กับชุมชนสังคมและหมู่บ้านของเราครับ